ทีนี้ไปดูในเรื่องของที่ดินสปก.นะครับโดยจังหวัดสงขลา ก็พบเกษตรกรยื่นลงทะเบียนเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วทั้ง 13 อำเภอนะครับดีเดย์ 15 มกราคม 67 เตรียมมอบโฉนดกว่า 500 แปลงแก่ชาวบ้าน เปิดโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุนการทำเกษตรได้ โดยไม่ต้องกู้หนี้นอกระบบให้เดือดร้อนครับ นายมนตรีศรีเพชรสายปฏิรูปที่ดินจังหวัดสงขลานะครับเปิดเผยว่าหลังจากรัฐบาลมีนโยบายเปลี่ยนสปก. 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร ซึ่งถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศทำให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงสิทธิ์และแหล่งทุนมากขึ้นนะครับโดยไม่ต้องกู้หนี้นอกระบบให้เดือดร้อน ล่าสุดข้อมูลของจังหวัดสงขลาพบว่ามีประชาชนทยอยลงทะเบียนทั้งระบบออนไลน์ การอำนวยบริการและยืนยัน ด้วยตนเองแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมารวม 13 อำเภอของจังหวัดจำนวน 626 ราย พร้อมเตรียมคิกออฟมอบโฉนดให้กับชาวบ้านในวันที่ 15 มกราคม ปี 67 จำนวน 500 แปลงแน่นอนครับ
หลังจากนั้นนะคะเมื่อครบระยะเวลา 1 ปีสปก.จังหวัดจะเริ่มทยอยออกโฉนดให้พี่น้องเกษตรกรและคาดว่าจะออกโฉนดได้แล้วเสร็จทั้งหมดภายใน 5 ปีซึ่งหลังจากรัฐบาลเศรษฐาได้ผลักดันนโยบายนี้ออกมาก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสงขลาดีใจกันอย่างมากเพราะว่าทุกวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนส่งผลกระทบต่อการทำเกษตรโดยเฉพาะการทำสวนผลไม้ปลูกพืชผักต่างๆเกษตรกรจะต้องหาเงินทุนมาปรับปรุงดูแลเพื่อไม่ให้พืชผลไม้ได้รับความเสียหายซึ่งพอได้ทราบข่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 ให้เป็นโฉนดที่ดินก็รู้สึกดีใจเพราะจะได้เอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินซึ่งทั้งหมดเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางอยู่ดีกินดีและสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น
ทางนี้นะครับหากพบว่าท่านใด ตนเองมีที่ดินเป็นสปก. 4-01 ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเกษตรกร เพียงแต่ต้องได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินนั้นไม่น้อยกว่า 5 ปี ก็สามารถยื่นลงทะเบียนขอเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินได้เช่นกันนะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.alro.go.th หรือที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือจะเดินทางไปยื่นด้วยตนเองก็ได้นะครับส่วนเอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือประกอบด้วยสปก. 4-01 ฉบับผู้ถือ หรือสำเนาสัญญาเงินกู้ธกส.กรณีกู้เงินธกส.นะครับบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาการเปลี่ยนชื่อนามสกุลครับ
ก็เป็นการเพิ่มนะครับประสิทธิภาพประโยชน์ให้กับเกษตรกรนะครับที่ เดิมนะครับสปก 4.1 เนี่ยสิทธิ์อาจจะ มีสิทธิ์อาจจะไม่มากสิทธิประโยชน์นะครับอย่างเช่นการกู้เงินจากธกส.นี่เมื่อก่อน ถ้าเป็นสปก 4.1 นี้เราก็จะกู้กับธกส.ได้อย่างเดียวธนาคารเดียวเพราะว่าสปก.ไปทำบันทึกข้อตกลงไว้กับธกส.ว่าให้เกษตรกร ของสปก.เนี่ยสามารถกู้เงินได้นะครับแต่ว่าเมื่อเปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วเนี่ย อาจจะกู้กับธนาคารของรัฐได้ทั้งหมด และก็อนาคตก็จะ อาจจะกู้กับธนาคาร เอกชนได้นะครับ อันนี้คือในอนาคตที่ก็จะพัฒนาขึ้นนะครับ ครบที่จะแจกมีแจกแน่นอนครับคือสงขลานี่มีเป้าหมายวันที่ 15 มกราคม 67เนี่ย500แปลงนะครับ ตอนนี้มาลงทะเบียนกับเราไว้แล้ว ทั้งหมดนะครับ ทั้งระบบออนไลน์ทั้งออกศูนย์บริการทั้งมาที่สำนักงานนะครับ626 รายนะครับ คือคนที่จะออกสปกเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยต้องมีการรังวัดเป็นระบบ RTK แล้วครับอันนี้เป็นระบบมาตรฐานกรมแผนที่ทหารนะครับ คืองานสปกนี่ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเรารังวัดเป็นระบบศูนย์ลอยบ้าง เป็นระวางที่ไม่ใช่ RTK บ้างความคลาดเคลื่อนมันก็มีครับ ดังนั้นนะ การเปลี่ยนโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยการรังวัดก็ต้องถูกต้องชัดเจนมีความคลาดเคลื่อนให้น้อยที่สุดนะครับ ถึงจะมาดำเนินการ ออกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้นะครับอันนี้ก็คือมีแผนทุกปีครับจนถึง5 ปีครับออกครอบคลุมทุกอำเภอของสงขลาครับ
ค่ะ